สวัสดีทุกคน แอดจะมาแนะนำตัวการ์ตูนจิบิทั้งหมดของช่องให้ทุกคนได้รู้จักนะ นี่คือแอดเอง บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องทำผมสั้น ทำไมถึงเป็นสีม่วง ทำไมถึงใส่กางเกงเหมือนผู้ชาย ใจเย็นๆนะทุกคน แอดจะตอบทุกข้อสงสัย เรื่องผมแอดตัดผมรองทรงเหมือนผู้ชาย และแอดมีขี้แมงวันตรงใต้ตาข้างขวา ซึ่งเป็นจุดเสน่ห์นะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมต้องเป็นสีม่วง เพราะเลือดของชาววายทั้งหลายเป็นสีม่วง อันนี้ก็ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือรักอะ เรื่องกางเกงก็ พอแอดไม่ชอบใส่กระโปรงอะ รู้สึกทำอะไรไม่ค่อยสะดวก จะต้องคอยจัดคอยถกกระโปรงตลอด เพราะงั้นการ์ตูนจิบิตัวนี้ก็คือบ่งบอกความเป็นตัวตนของแอดเลยล่ะ ส่วนผมชื่อกรณ์นะครับ ผมน่ะเป็นนกประหลอดชนิดหนึ่ง มีท้องเหลืองตูดแดง ผมน่ะชอบพาเมียและลูกมาสร้างรังที่บ้านของแอดบ่อยๆเลยนะครับ ส่วนผมน่ะ ชื่อคิรัวครับ ตัวผมน่ะเป็นสีขาวทั้งตัวเลยครับ ผมน่ารักไหมครับ ตัวนี้แอดเคยเลี้ยงไว้ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ไม่อยู่ละ เศร้า ตอนนี้ก็เหลือแค่กรนะ ที่ชอบมาทำรังที่บ้านบ่อยๆ แต่ยังไงแอดก็เป็นทาสแมวนะ แอดเลยวาดคิรัวเยอะกว่ากรหลายตัวเลยล่ะ แอดมีเรื่องจะบอกอีกนะ ต่อไปแอดจะทำเรื่องวายชายรักชายล้วนๆเลยล่ะ ทำสปอยมังงะวายบ้างสลับกับสปอยอนิเมะวายบ้าง เพื่อไม่ให้จำเจนะ และอาจจะมีข่าวสารชาววายหรือฉากฟินบ้าง แต่ยังไงก็ทำสปอยมังงะกับอนิเมะวายเป็นหลักน่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็อย่าเกลียดผมเลยนะครับ สามารถติชมคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ เรื่องที่จะบอกก็มีแค่นี้แหละ งั้นบาย